เกษตรเขาเกษตรเรา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ARDA อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ ARDA อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูสวนทุเรียนแล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นล้งของคนไทยที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าทุเรียนเนี่ยเป็นพืชส่งออกของไทยนะคะ ตอนนี้ปัญหาที่มีก็อย่างเช่นเรื่องของ ทุเรียนอ่อนเรื่องของความเป็นหนอนนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการส่งออกทุเรียนของไทยเลย วันนี้นะคะ ARDA จะมีอะไรนะคะ หรือว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่จะมาช่วยชาวสวนทุเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ในปัจจุบันประเทศไทยส่งออกทุเรียนมากกว่า 800,000 ตันต่อปีนะครับ สร้างรายได้มากกว่า 1,500,000 บาท แต่ปัญหาที่พบก็คือทุเรียนอ่อนหนอนเจาะเมล็ด และเนื้อตกเกรดนะครับ ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภค โดยเฉพาะตลาดใหญ่อย่างประเทศจีน ARDA จึงได้สนับสนุนทุนวิจัยให้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เพื่อดำเนินโครงการการออกแบบเครื่องคัดแยกความอ่อนแก่และหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน ด้วยเทคโนโลยี CT สแกน
เราได้ทราบปัญหากันแล้วนะคะว่าทุเรียนมันมีปัญหาอย่างที่เราทราบกันแล้ว แล้วก็เราก็เห็นว่าเครื่องเนี่ยที่จะทำได้ในการที่ดูทุเรียนได้เนี่ยน่าจะต้องเป็นเครื่องมือที่เรียกได้ว่าชั้นสูงนิดนึงนะคะแล้วก็เครื่องที่เหมาะสมก็คือ CT สแกนแต่ CT สแกนในที่นี้ไม่ได้ใช้เครื่องใหม่นะคะไม่ใช่ใช้เครื่องที่ใหม่ๆเลย เราเป็น CT มือสองที่เรียกได้ว่าเป็นคุรุภัณฑ์ที่อาจจะปลดระวางแล้วนะคะอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าปลดระวางแล้วจากโรงพยาบาลหลายๆที่ที่บริจาคมาให้ทางเราใส่ซอฟต์แวร์แล้วก็ใส่ฮาร์ดแวร์เข้าไปใหม่นะคะอันนี้ก็เอามาร่วมในการที่ทำวิจัยนะคะแล้วก็ มาโดยที่ให้ความต้องการของทางคนสวนที่นะคะในบริษัทเนี่ยที่เขาจะรู้จริงว่าทุเรียนแบบไหนที่เป็นทุเรียนพรีเมียมมาสอน AI ให้เรียนรู้นะคะอย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะคะพอเขาเรียนรู้แล้วเขาจำได้ มันก็จะเดินเป็นเส้น smooth ค่ะงานนี้เป็นงานปฏิวัติตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะคือสวก.ให้ทุนวิจัยโดยที่มีนักวิจัยเป็นนักพัฒนาร่วมกับเอกชนแล้วก็เกษตรกรรวมถึงสมาคมนะคะช่วยมาชี้โจทย์ช่วยมาบอกความต้องการในเชิงตลาดนะคะรวมถึงการค้าด้วยในอนาคตนะคะว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นงานนี้เลยออกมาได้ประสบความสำเร็จค่ะนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่า3วินาทีเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าไม่เกิน3วิเขาสามารถดีดออกคัดได้แต่ถ้าเราใส่รุ่นที่มันพัฒนาขึ้นนะคะเช่นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นอันนี้ก็จะสามารถที่เร็วได้อีก4เท่านะคะอันนี้สามารถเร็วได้อีก4เท่าเท่ากับว่าลูกนึงไม่ถึงวินาทีแล้ว
คือเราเองเนี่ยต้องการดูของอ่อนแก่กับหนอนแต่ที่ถามว่าทางด้าน engineering คืออะไรก็คือดูค่าตัวเลขมันเป็นเรียกว่า CT number นะครับเราสามารถแยกแยะได้เลยว่า ไอ้เนื้อที่เราได้เนี่ยมีค่าตัวเลขเท่าไหร่ งั้นเราตัวเลขตัวนี้เป็นตัวบอกนะครับเป็นตัวเลินไว้ว่าถ้าค่ามากกว่านี้นะคือทุเรียนอ่อนค่าน้อยกว่านี้คือ ทุเรียนแก่แล้ววันนี้อย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้แค่อ่อนกับหนอนอีกแล้วเราจะเริ่มขึ้นเป็นพรีเมียมแล้วเพราะศักยภาพของเครื่องทำงานได้แน่นอนครับแต่เพียงว่าตัวที่เก่งที่สุดคือซอฟต์แวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ก็เป็นทีมของนักศึกษาเราที่สามารถจะแยกแยะได้แต่เพียงว่าขอให้ทางนี้เป็นคนสอนเขาว่าอันนี้คืออ่อนอันนี้คือแก่อันนี้คือเนื้อตายนะอันนี้คือเนื้อเละนะแล้วเขาจะจำไว้แล้วเขาก็จะ เพราะว่าอย่างที่บอกเครื่องไม่ได้มีปัญหาเป็นเครื่องที่เทคโนโลยีชั้นสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้การันตีได้เลยว่าวันนี้มันคือการเปลี่ยนเกมของทุเรียนไทยแน่นอนครับ
เครื่อง CT scan เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ของประเทศไทยเลยนะครับ ที่ทาง ARDA ได้สนับสนุนในการวิจัยในครั้งนี้นะครับ เป็นโอกาสดีนะครับของทุเรียนไทยที่จะส่งไปยังต่างประเทศและเป็นการพลิกโฉมนวัตกรรม ในด้านอุตสาหกรรมทุเรียนไทยเพื่อการส่งออกอย่างแท้จริง
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นนวัตกรรมของ ARDA นะคะที่จะพัฒนาเครื่องสแกนผลทุเรียนที่เราทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีแล้วก็รงของเมืองจันทร์แห่งนี้นะคะเพื่อช่วยส่งเสริมในเรื่องของการส่งออกผลทุเรียนให้ได้มาตรฐานนะคะไม่ตกเกรดแล้วครั้งต่อไป ARDA จะพาไปชมเทคโนโลยีอะไรรอติดตามตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
เกษตรเขาเกษตรเรา